สวัสดีค่ะแม่ปายา
สวัสดีค่ะไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา
มา เปิดคลิปในปากแล้วมื้อนี้ แต่คนละจุดประสงค์ คนละประสงค์เอ่อมาเก็บหมัก เก็บหมักเกาลัด ป่ายังสวยเลยมันมืด ป่ามืดมืด หมักเกาลัดหลายป่านี่ หมักไงพร้อม ป้าญาติเราไปเลาะหาเห็ดก่อน เดี๋ยวตอนไปเก็บมันสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ น้ำมันน้ำมันตกน้ำมันลงว่างก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ป้าย่าบอกว่าเอาเอาหน่วยที่มันอัน ที่มันแตกออกเองห้ามเหยียบเอามันบ่แซ่บว่าซั่น เต็มเลย แต่ว่า แต่ว่าต้นนี่มันหน่วยหน่อยอยู่ เอาไปต้นหน่วยใหญ่ๆปะ นะ ก็เดี๋ยวนะ เก็บไปซื้อเด้อบ่กิน แซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่ได้
ที่ไม่ยายางไก่นะ
กินแล้วกินแล้วเป็นสิวขึ้นเต็มหน้าเลยกินแล้วเป็นตุ่มเต็มหน้าเลย แล้วแต่คนแพ้เนาะ
มาใกล้ที่ได้
มาง่ายอยู่ปะ แล้วแต่คนแพ้แต่คนนี่กินบ่ได้เลยแหละ เดี๋ยวออกบ่พี่อะ
นี่
เดี๋ยวมันสิมันสิเสียบมือ นี่เดี๋ยวลายอยู่แต่มันหังต้องเหยียบเอาด้วยพี่ยา
แบบก็ได้ด้วยได้แง่ก็เอา
อึบ
ที่ได้แง่ก็
แทนแทน มักได้หน่อย มักได้หน่อยนะ ไปเข้าไปไปต้นเนี่ยหมากยังไงปะ
นี่นี่
แต่ คือหมากเหม็นเนาะ <laughs> คือคือบักหอยเหม็นนะ พี่ยาต้องใส่ถุงมือ
ถ้าเอาแกนี้เขาบอก
เขาต้องใส่ถุงมือแบบว่า
เอาแต่อีกกลมๆมัน
ถุงมือแบบกรรมกรก่อสร้างเลยนะพี่ยา โอ้ยหน่อยหน่อย
บ้านน้อยได้ได้อยู่ เขาบริปลูกเองก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
เต็มเลยเต็มเต็มไปหมด
หลายโพด
หลายอะ
หลายโพดจะมาเรียกเอา
ต้องเป็ด
ต็มทุกวัน เป็นพื้นด้วย
เบิ่ง ไม้ต้นนี้ได้เสาสามต้นบ้านเฮา สูงคัก ต้นไม้ป่าไม้งามป่าสน หั่นน่ะป่าหญ้า ป่าไม้เบิ่งต้นไม้เขาเจ้าต้นไม้เขาเจ้าตรงตรง หั่นน่ะตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป มีแต่ต้นใหญ่ๆ อันนี้หน่วย
ว่ามันมันเจียใส่คอ
อันนี้หน่วยใหญ่อยู่นี่ โอ้ยแม่งอันนี้เนี่ย
มันถ้ามันอยู่นะ
คือว่าเอา
ต้องเอาไปก้นมันก็รีบซื่อๆเออมันเจียมันอัน
อยู่ในหน่วยมันบ่
มันเอาไปแล้วมันก็เน่า หันเข้าไปกินเลยเด้
นี่ นี่ ป้านี่มีหยังแต่หมากนี่ได้หลายหลาย ธรรมศาสตร์
มาซาตี
ธรรมชาติ เอาพี่ยะเอา
จ้าจ้า
ห้องนี้มีอยู่พี่ยะ
เออนี่อยู่เต็มอยู่
เต็มเลยป่ะ
ต้องเก็บดอกข้างยางเดี๋ยว
ถ้าทำอย่างเดียวป่ะ ต้องมันต้องเอาถุงมือแบบปันหน้าแน่นมาเก็บเนาะ อ่ะใส่ดู เปิดเบื้องในกระตาดู ยังไม่ได้ซื้อเด้อ
มาซื้อได้รุ่นย่างเดียว
เออ เฮ็ดกะ เฮ็ดกะเก็บเอง ในห้างโลละสี่สิบห้าสิบ เฮ้ย มาเก็บไปขายเซยเห็นบ่เฮา <laughs> คือสิเหลีย
ขาเจ๊บ่
อืม กลายเป็นแม่ค้าเซยหมดละ
มันยังบ่ลนนะต้นนี้เนาะ
อืม แต่มันหมาอ้วนนี่เนาะ
นี่มันหนักว่าดีจ้ามันยังบ่ลนเด้อ
หมาอ้วนอ้วน
มันบ่ปีแล้วมันเก็บ ต้นเต็มดินเนี่ย
ต้นมัน ป่านี่หลายนี่ต้นมันเต็มเลย
ต้นนี้ยังบ่ลนลนแต่ต้นนั่นต้นนี้บ่ลน นี่ลนแต่ต้น
ต้นไม้มัน อันนี้อันนี้ต้นมันต้นหมากต้นหมากเมา ต้นหมากอัน
ต้นหมากกอ
ต้นหมากอหย่างวะ หมากเกาลัด
ต้นหมากกอ เพราะต้นนี้บ่ลน ต้องบ่ลนอีกแจ๊ก อีกแจ๊กเลยเขาเอามาใหม่ เนาะหมากแค่เงี้ยก็หอกกิน
ต้นอยู่ข้างล่างก็มีได้พี่อะ
บ่ลน
บ่
ลนแต่ต้น
ต้นไหน
ตีนคือเป็นยัง
ตีนทืบออกมาง่ายที่สุดบ่
ตีนคือผมลนเนี่ย
มันนั่นว่ามันนั่นว่ามันสิบ่อ้าตีนทืบต้นไม้นั่นบ่ หล่นมามันก็บ่แตก
มันก็ได้อยู่แต่ว่าขันเฮาไปเก็บไว้น่ะมันสิรีบ แล้วมันมันสิแมงมอดสิจอมัน
เอาพี่อะ
ขันเฮากินเลยน่ะแม่นอู้มึงบางนี่เด้อ
เออ ข้างข้างข้างที่ตัวเออข้างที่ขอน เดี๋ยว
ไปไปไปถึงเวลากลับบ้านไป
อืม แต่ก็สิมีคนมาเก็บอยู่เนาะ
นี่นี่นี่ เขาก็เจ็บคือกันจอบดีก็เฮาเด้อฝรั่ง ฝรั่งเขาไม่จอบดีก็เฮา
เห็นบ่ หน่วยตรงอยู่หน่วยใหญ่อยู่
แต่ แต่เขาคงบ่เอาหลาย เขาเอาเที่ยละกำเที่ยละหยังเขากันเขาแล้วเท่านั้น
หน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่า <coughs> กินบ่ได้เด้
ฮะ
กินบ่ได้กินไป
เดี๋ยวมึงหมากนี่เด้อ
ไงเนาะฮะ
เอาไป
กินแล้วเป็นตุ่มขึ้นเต็ม แพ้
หมากแซ่บยายเอิ้นหมากแซ่บ
แม่นมักแซ่บอ่ะ
ยายเอิ้นหมากแซ่บ
ไว้พี่ย่าระเบิงอันนี้มันค้างอยู่ท้องขอน
ใส่
<laughs> นี่เด้
เอามันตกมาอีกเที่ยที่สองมาก่อน
อ๋อ เจ้าบ่เห็นมันอันนั้นมันข้าน มันข้าน
เนี่ยเห็นปะกัน
นี่กินบ่ได้แล้วมันบ่มันก็สิ
กินได้กันเฮาเอาไปเฮากินเลยกินได้
บ่หมายถึงว่าคัน คันเอาไว้นี่มันสิบ่แก่อีกแล้วมันสิรีบไปเลย
เออมันสิรีบไปเลยคันเฮาเอาไปเฮาก็กินเลยนั่นได้อยู่ แต่คันเฮาเอาไปแล้วเฮาบ่กินมันก็
เอาคือเอานี่เด้คือบ่เอานี่
ใจ
อันนี้เจ้าถิ่มลงนี่บ่
ไม่ มันก็สิบ่แซ่บ
นี่ นี่มันหล่นลงมา ก็เกิดขึ้นมา
นอนลงมาคนบ่เจ็บเอาคนบ่เจ็บมันก็สิเป็นจังซี่แหล้ว
นี่ อันนี้เบี้ยมันเต็มไปหมดเลยแต่เบี้ยต้นหมากกัน หมากเกาลัดเด้นี่นี่ ขุดไปปลูกเนาะ เห็นไหม เห็ดก็มาเกิดน้ำเด้ต้นอันนี้เห็ดก็มาเกิดเบี้ยน้อยเต็มเลย นะได้เบี้ยหน่อยๆมัน
เจ็บบ่
เก็บไหม
เจ็บน้ำเนาะ
เออเก็บเก็บ เก็บ ลายมานี่เบิ้งต้นมันผลเต็มเลยหมากมัน คนกับคนกับมาหลายๆคนมาเก็บ
สวัสดีค่ะ
เออเอาเอามาเอาเอามาโชว์ผลงาน เก็บบ่หลายเด้เพราะว่า บ่เอาหลาย
เสี่ยวซ้ำนี่
เอาซ้ำนี่เออกินเที่ยเดียว
อืม
ไปปิดคลิปไปยะ ต้องเฝ้าไปรับลูกเด้
ปิดคลิป ไป
ไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ